เกมมันรวนหรือเปล่าเนี่ย มันมีทั้งออโรราทั้งเซิร์ฟเวอร์โซ่คุณ สามสิบสองทำไม Ancient Deep Serpent ยังไม่มาเลย หรือว่าโซ่เยอะเกินไป โซ่เยอะเกินไปจนเกมรวนแน่นอน เพื่อนเพิ่งได้แค่ตัวเดียวเองเมื่อกี้ โซ่โซ่เยอะเกินไป เกมรวนเรียบร้อย ตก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  แล้วก็อย่าลืมวันนี้วันที่หนึ่งมกราอย่าลืม Happy New Year สองพันยี่สิบห้า เมื่อไหร่จะมาว่าเป็น โชคเยอะเกินไปจนเกมรวนเลยเนี่ย อะไรวะตอนตอนนั้นมีแค่โซ่เซิร์ฟเวอร์ตกได้ Ancient Deep Serpent รัวๆพออันนี้มีออโรรา ตกไม่ได้ตัวที ไอ Ancient Deep Serpent พวกนี้เนี่ย ก็มาจากตอนที่แล้ว ตอนที่ เอ่ออีเวนต์ รอบที่แล้วทั้งนั้นเลยอ้าวก่อนจะมาสักที ต้องให้บ่นถึงจะมา ต้องให้บ่นถึงจะมาไงไอทีนี้ อืม เจ็บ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  ต้องให้บ่นถึงจะมาทุกคนทุกคนโดนตกไม่ได้เอเจนและเซนเดี๋ยวก็ลองบ่นบ่นดูเผื่อมันจะมา นี่คือสูตรสุดใหม่ที่เพิ่งค้นพบพอดี เพื่อใช้เบ็ด Mark of the Deep เกลือเพื่อนดึงวีเชซักมา เพื่อนรู้ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราก็ได้เป็นตัว จะไปรู้ได้ไงไม่ได้เปิดใบ จึบ มิทิคอลซีสเด็ก อุ้ยมีดาร์ต ติดมิวเทสอุ้ยมาได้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 มาอีกตัวอีกตัว อยู่นิ่งๆไม่ต้องไปไหนเยอะอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปไหนเยอะ อ่า อ่าเพื่อนเราอีกตัว อ่าได้อีสานลีดิ ทุกคนรู้ไหม ได้อีสานลีโคตรเยอะเลย ที่มาดู อีสานลีดิโคตรเยอะ นี่มีหกสิบสี่อัน แล้วมีติดดาร์เคนมีติดอไบโด มีติดมิกมีติดไว้แล้วก็มีติดเฮเวลี่ แต่เฮเวลี่เนี่ยเอาไปขายนะราคาเบ็ดเจ็ด พันห้าร้อย ส่วนแค่ออโรราติดในซาลีดิกสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็นี่ดีไบ แล้วก็นี่ อาบิเซล คือพลบ อาบิเซลกับเฮดคือพลบทำรถออฟเดอะเลสสี่สิบแต่ว่ามีรถออฟเดอะเดย์แล้ว อ่าหายไปแล้ว ออโรราเหมือนกัน แต่จะไปตกที่กันเทียน ที่เราเซฟไว้ที่ด้าน จะไปโยนเบ็ด เอาเพื่อนได้อีกตัว อ่า คอน คอนเซปชั่นเอา teleport ไป ไปตกที่ Ancient กระตุกกระตุกตุก กระตุกกระตุกเออ คือมาละ บอกเลย mythical รัวๆแน่นอนที่นี่ ทั้งออโรราทั้งเซิร์ฟเวอร์รัก อ่ะ อ่ะ ไม่นะออโรรากลับไป ไม่จะกดตกสักตัวอีก ออโรรากลับไปอย่าเพิ่งไปออโรรา ออโรราอย่าเพิ่งไป ใช่สวัสดีคอร์ปิออน ออโรราเราจะจากไป ออโรราอย่าเพิ่งไปไม่ไปแล้วไปแล้วไปนะไปแล้ว โถ่ย ไปแล้วออโรรา หรือไปซื้อโทเทมมาเพิ่มดีวะ ไม่ ใช้เซิร์ฟเวอร์ลัก ได้ Ancient Fragment เอามาทำไม Ancient Fragment มีสิบกว่าอันแล้วเนี่ย อ่ามิติมิ ไอ ไอมิกแฟงกับมิกสปาย ดูคนนู้นนะ สองคนเลยได้โบซาโซรัสขอบ้างดิ โรเบสสวัสดเออมามามาโบซาโซรัส ลบเปอร์เซ็นต์โปรการ์ดโคตรเยอะเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทบไม่ขึ้น แต่มันก็อยู่นิ่งนะ อยู่นิ่งๆของมัน แต่ แต่ลบเปอร์เซ็นต์โปรกราฟเยอะเกิน อ่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่โซกโซกเซิร์ฟเวอร์ลักบนเลยดีกว่าแล้วก็ไปขายทีว่าจะได้เท่าไหร่ และตอนนี้ มัน เซิร์ฟเวอร์มันหมดไปแล้วซึ่งเมื่อกี้เมกะโลดอนเกิดด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ได้ ตกได้โคตรเร็วเลย มาดูผลประกอบการก่อน อ่ามาดูเอซาลิลี เอซาลิลี มาดูโม ได้ไบรท์มา แล้วก็ตัวธรรมดาอีกสามตัว แล้วก็ Colossal Squid มี Heavenly หนึ่งตัว แล้วก็มี Big สองตัว แล้วก็อันนี้ตัวโคตรใหญ่เลย แล้วก็มาดู Mech Mech นี่ Fun Mech มี Heavenly Fun Mech ด้วย แล้วก็ Heavenly Fun เรียกดี กระดูกสันหลัง หาง Mech Heavenly ส่วนในพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะอันนี้ไม่ต้องสนใจนะ แล้วก็มีไบรท์ด้วย แล้วก็มีกินสุ กินสุซัก มี ดีตัวธรรมดาสามตัว แล้วก็ Heavenly หนึ่งตัว แล้วก็ดังเคิลออสเตียส มีตัวธรรมดาสามตัว Heavenly หนึ่งตัว อ่ามาลองขายดู แป๊บ ขายเอเอซาเลดี้ Heavenly ด้วย ราคามันดีอ่ะ นี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ขายทั้งตัว แล้วก็รวมที่ไปตกในเดอะเดมาด้วย ตอนนี้กำลังกำลังประมวลผล ถ้าได้เวลานี่ โอ เอ็ม จี เลย โอ้ยเออ โอ เอ็ม จี ห้าแสนครึ่งล้าน อืม ปิดคลิปแค่นี้กันนะ